สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี กับงานติดตั้งระบบกรองน้ำให้บ้านสวน จุดเด่นคือที่นี่ใช้น้ำบาดาล และเจ้าของบ้านจะเข้ามาพักอาศัยเป็นครั้งคราว ใช้น้ำไม่มาก แต่ต้องการระบบกรองที่ใช้งานง่าย ดูแลสะดวก พร้อมน้ำสะอาดไว้ใช้งานตลอดทุกครั้งที่มาเยือนครับ ลูกค้าหลังนี้เลือกติดตั้งระบบกรองน้ำใช้แบบง่ายๆ แต่ได้ประสิทธิภาพ ด้วยถังไฟเบอร์ขนาด ยี่สิบห้า ลิตรจำนวน สอง ถังครับ ถังแรกบรรจุสารกรองคาร์บอน หน้าที่หลักคือช่วยดูดซับกลิ่น สี และคลอรีนที่มากับน้ำประปา ทำให้น้ำสะอาดขึ้น และไม่มีกลิ่นฉุน ส่วนถังที่สองเป็นสารกรองเรซิน มีหน้าที่ลดความกระด้างของน้ำ เช่นหินปูน สนิม หรือแคลเซียม และแมกนีเซียมที่สะสมอยู่ในน้ำ ซึ่งเป็นสาเหตุของคราบขาวตามสุขภัณฑ์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อผ่านทั้งสองขั้นตอนนี้แล้ว น้ำจะใสขึ้น นุ่มขึ้น และเหมาะกับการใช้งานภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นซักผ้า ล้างจาน หรือรดน้ำต้นไม้ ก็ช่วยถนอมอุปกรณ์ต่างๆ ได้ดีขึ้นครับ หลังติดตั้ง เราทดสอบคุณภาพน้ำ และตรวจเช็คอุปกรณ์ ข้อต่อวาล์ว และระบบทั้งหมด เพื่อให้มั่นใจว่าใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และปลอดภัย พร้อมใช้งานครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้เราติดตั้งระบบกรองน้ำในครั้งนี้นะครับ นอกจากนี้ เรายังมีบริการติดตั้งเครื่องกรองน้ำดื่ม ตู้กดน้ำหยอดเหรียญ เครื่องผลิตน้ำ อาร์ โอ และโรงงานผลิตน้ำดื่มครบวงจร หากท่านสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ